คำขอใช้คอมพิวเตอร์และเขียนหนังสือของเขียวสัมพันธ์ผู้นำเขมรแดงคนสุดท้ายอาจจะต้องผ่านขั้นตอนการขออนุญาต เพราะว่าแต่ละประเทศให้สิทธิ์ในการเขียนหนังสือแล้วก็การใช้คอมพิวเตอร์ รวมถึงการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตแตกต่างกันไปค่ะ คุณชรันทรโยธาสมุทรรวบรวมข้อมูลในเรื่องนี้
ดอนกิโฮเต้ บันทึกของแมนเดลา การเดินทางของมาโคโปโล หนังสือดังเหล่านี้รวมไปถึงตำราเรียนอย่าง Introduction to Mathematical Philosophy มีสิ่งที่เหมือนกัน คือเป็นหนังสือที่ถูกเขียนขึ้น ขณะที่ผู้แต่งอยู่ในคุก
Country and the world
บันทึกของแมนเดลาเป็น หนังสือที่รวบรวมโน้ต
is going to
จดหมาย
listen to the interviews,
ข้อความที่ส่วนใหญ่เนลสันแมนเดลา
to the calendar, through your notebooks.
วีรบุรุษแห่งแอฟริกาใต้
Morocco or Algeria was still fighting its.
และบุคคล สำคัญของโลก
In the National Reception Committee.
เขียนขึ้นระหว่างถูกจำคุก 27 ปี
He knew was to organize rallies.
ชื่อของเนลสันแมนเดลาถูกนำมาใช้เรียกข้อกำหนดของสหประชาชาติว่าด้วยการปฏิบัติต่อผู้ต้องขัง หรือ Mandela Rules ที่พูดถึงสิทธิขั้นพื้นฐานในการติดต่อกับโลกภายนอก รวมไปถึงการเข้าถึงหนังสือ ขณะที่สิทธิในการเขียนหนังสือ บทความไปจนถึงการตีพิมพ์หนังสือจากในเรือนจำแตกต่างกันไปในหลายประเทศ
Known as units, which dot the landscape.
สหรัฐอเมริกาและหลายประเทศใน ยุโรป
The most famous of these is the Walls Unit in the center of town.
ผู้ต้อง ขังมีสิทธิ์ อื่นๆเท่ากับคนทั่วไป รวมไปถึงสิทธิ์ใน
Texas's oldest prison.
การแสดงความเห็น ไปจนถึง
They are trying to find some place to go, and if everyone's
การเขียนหรือตีพิมพ์ หนังสือ ขณะที่ประเทศโมร็อกโก มีคำสั่งห้าม โดยเฉพาะนักโทษที่เป็นสื่อมวลชนและนักวิชาการ ไม่ให้เข้าถึงหนังสือ ห้ามไม่ให้นักโทษอ่านหรือเขียนหนังสือระหว่างถูกจองจำ หนึ่งในนั้นคือโอมาราดี นักข่าวสายสืบสวนสอบสวน และผู้วิจารณ์รัฐบาล ถูกสั่งห้ามเขียน และห้ามส่งหรือรับจดหมายจากเพื่อนและครอบครัว รวมไปถึงห้ามศึกษาต่อในระดับปริญญาโท ขณะที่โรมาเนียเคยมีกฎหมายที่ถูกวิจารณ์ว่าเป็นช่องโหว่ เปิดทางให้ผู้ที่ถูกคุมขัง สามารถลดโทษจำคุกได้ 30 วัน หากตีพิมพ์หนังสือที่มีคุณค่าทางวิทยาศาสตร์ แต่กฎหมายดังกล่าวถูกยกเลิกไปเมื่อปี 2016 หลังพบว่าถูกใช้เป็นช่องโหว่เพื่อออกจากคุก โดยนักการเมืองและนักธุรกิจคดีคอร์รัปชัน การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตในเรือนจำก็แตกต่างกันไปในแต่ละประเทศ หลายประเทศที่อนุญาตให้ผู้ต้องขังเข้าถึงอินเทอร์เน็ต จำกัดเฉพาะสำหรับการศึกษา และต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแลใกล้ชิด เช่นเดียวกับการใช้โทรศัพท์ เรือนจำแห่งหนึ่งในเบลเยียม มีระบบ Prison Cloud ที่ให้ผู้ต้องขังสามารถใช้งานทีวีออนไลน์ วิดีโอ on demand รวมไปถึง e-learning โดยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลใกล้ชิด เมื่อปี 2008 กรมราชทัณฑ์มาเลเซีย เปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังที่ต้องการศึกษาต่อในระดับสูง สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเพื่อการเรียนออนไลน์ ร่วมกับ Open University มาเลเซีย ท่ามกลางยุคดิจิทัล ก็ยังมีข้อถกเถียงในหลายประเทศ ถึงสิทธิการเข้าถึงการสื่อสาร การเขียนหนังสือ ไปจนถึงการเข้าถึงโลกออนไลน์จากเรือนจำ ชลัญธร โยธาสมุทร Thai PBS รายงาน